มันก็ไม่เห็นดีลงร่วงลงยาแรงมันก็ไม่หายพอและดีมากที่สุดแหละก็ไวสิยังบอกว่าใช้แล้วภูมิใจว่าไม่เปลืองหรอกใช้แล้วมันตอบโจทย์
สวัสดีครับ เอาตัวแมกม่าผสมกับยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนแล้วเป็นยังไงมั่ง
ก็ดีค่ะหนอนเพลี้ยน่ะพอฉีดแล้วมันก็ดีขึ้นมาอย่าง
เมื่อก่อนมีเยอะไหมหนอนเพลี้ยนี่
ยังไม่ได้ใช้ยิ่งเยอะใช้ตัวไหนมันก็ไม่เห็นดีเลยมีแต่กินแล้วร่วงลงร่วงลงสามวันก็ไม่เห็นมันหายเขาก็บอกให้ใช้ยาแรงยาแรงมันก็ไม่หายพอแล้วใช้มาหลายตัวแล้วจนจะไม่ทำแล้วทุเรียน
แต่พอมาเจอแมกม่ามาฉีด
บอกตรงๆยอมรับว่าดีมากที่สุดแหละจะเป็นรู้จัก
แล้วเมื่อก่อนต้องฉีดบ่อยไหมเมื่อก่อนฉีดยาเนี่ย
บางทีสามวันก็ฉีดฉีดหมดค่ายาไม่รู้เท่าไหร่เลยไม่อยากจะฉีดแล้วอยากจะเลิกแล้วยิ่งฉีดก็เห็นมันร่วงไม่เห็นมันอยู่เลย
ประมาณกี่วันเห็นว่าใบมันกลับคืนมาดีเนี่ย
โอ้มันก็เป็นอาทิตย์
อ๋อเป็นอาทิตย์
เออก็ไวสิยังบอกว่าใช้แล้วภูมิใจเออยังบอกหาตัวไหนมาก็ไม่เห็นดียอมรับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่แรกฉีดยาเพื่อตัวอื่นน่ะมันก็ไม่เห็นดีขึ้นมาเราก็มาผสมยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงเนี่ยเราก็ซื้อยาฆ่าเพลี้ยก็ไม่ใช่อย่างแรงเอามาใส่ผสมกันอย่างเราก็ใส่ไปแค่เออสองร้อยซีซีอ่ะ
อืม
ยาฆ่าแมลงก็ผสมตัวนี้ก็ห้าสิบซีซีค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
แค่นี้ก็อยู่แล้ว
อยู่ไม่ได้มา
ต่อน้ำสองร้อยลิตรอะนะ
ค่ะ
จากใช้ยาแรงมาใช้ยาถูกก็ยังตายดีเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะเอามาผสมตัวนี้นะถ้างั้นมันไม่ตายนะ
ครับ <laughs> ที่เราใช้ตัวแมกม่าด้วย และก็ใช้ยาฆ่าแมลงด้วย มันเปลืองไหม
แต่ตัวนี้หนูว่าไม่เปลืองแต่ตัวนั้นน่ะเปลืองหนักเพราะว่าใช้ไปแมลงมันก็ไม่มากวนแล้วที่ว่าไม่เปลืองอ่ะแล้วต้นไม้มันก็ดีขึ้นว่าไม่เปลืองหรอกใช้แล้วมันตอบโจทย์